ทำเค้กช็อกโกแลตกล้วยหอมกินกันสูตรนี้ทำง่ายอร่อย แป้งนุ่มฟูไม่มีเครื่องตีไข่ผสมแป้งก็ทำได้ไปทำกัน กล้วยหอมสุกงอมๆหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนำมาบดให้ละเอียดแล้วพักไว้ก่อน แป้งเค้กหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ผงโกโก้สามสิบห้ากรัม น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม ผงฟูเจ็ดกรัม เกลือสามกรัม แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้หนึ่งฟอง นมสดจืดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำมันรำข้าวหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้ใส่กล้วยที่เราบดไว้แล้วลงไปได้เลย แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนๆค่ะ จนไม่เหลือเม็ดแป้งอยู่เลยนะคะ เสร็จแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ ขนาดถ้วยอลูมิเนียมของเบลเบอร์สามสองหนึ่งเก้า ถ้วยกระดาษเบอร์สามสองหนึ่งเจ็ดค่ะ แล้วก็ใส่ขนมลงไปให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิมพ์ได้เลยนะคะ ใครจะตกแต่งด้านหน้าด้วยแอลมอนด์ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็นำขนมขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ น้ำที่นึ่งต้องเดือดจัดๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะนึ่งไฟแรงทั้งหมด สิบสามถึงสิบห้า นาทีค่ะ เวลาการนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์นะคะ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่ของเบลก็จะนึ่งนานกว่านะ ถ้าพิมพ์ที่เล็กกว่าก็จะใช้เวลาไม่ถึง สิบสาม นาทีนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้นะ